บ้านในฝันเริ่มต้นยังไงดี สวัสดีครับ รอบรู้เรื่องบ้าน วันนี้เรามาชวนคุยกันแบบง่าย ๆ ว่า ถ้าเราอยากมีบ้านในฝัน ควรเริ่มต้นจากตรงไหนดี หนึ่ง. เริ่มจากความฝันให้ชัดก่อน บ้านในฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบบ้านไม้ บางคนชอบบ้านโมเดิร์น บางคนอยากมีสนามหญ้า บางคนอยากมีครัวใหญ่ ลองนั่งหลับตาแล้วจินตนาการดูว่า ถ้าเราเดินเข้าบ้านตอนเย็นอยากเห็นอะไร แนะนำให้ลองเซฟภาพจาก Pinterest TikTok หรือ YouTube เก็บไว้เป็น reference แล้วจะค่อยๆ เห็นภาพบ้านในฝันของเราชัดขึ้น สอง. ดูงบในกระเป๋าแล้วค่อยขยับความฝัน มีฝันแล้วก็ต้องดูงบประมาณให้ชัดเจน เราอยากได้บ้านราคาเท่าไหร่ กู้ได้เท่าไหร่ สร้างเองหรือซื้อบ้านจัดสรร งบไม่เยอะ บ้านชั้นเดียวแบบมินิมอลก็ตอบโจทย์ มีงบมากหน่อย บ้านสองชั้นหรือบ้านมีดีไซน์ก็จัดเต็มได้ สาม. เลือกทำเลที่เหมาะกับเรา บ้านดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ work ถ้าอยู่ไกลงาน ไกลโรงเรียน หรือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ถามตัวเองว่าเราอยากอยู่ใกล้อะไร ที่ทำงาน โรงเรียนลูก แหล่งชุมชน ธรรมชาติ ทำเลดีเท่ากับชีวิตง่ายขึ้น สี่. ทีมก่อสร้างหรือโครงการที่ไว้ใจได้ ต่อให้บ้านในฝันชัดแค่ไหน ถ้าเลือกคนสร้างพลาด ก็เจ็บทั้งใจและกระเป๋า เลือกบริษัทสร้างบ้านที่ไว้ใจได้ มีผลงาน มีสัญญาชัดเจน อย่าดูแค่ราคาถูก ให้ดูความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ห้า. อย่าลืมคนในบ้านคือหัวใจที่แท้จริง สุดท้าย บ้านในฝันไม่ใช่แค่สวยนอก แต่ต้องอยู่แล้วสุขใจด้วย คุยกับคนในครอบครัวให้เข้าใจ ฟังความต้องการของแต่ละคน แล้วออกแบบให้ลงตัว เพราะบ้านที่ดีที่สุด คือบ้านที่ทุกคนอยากกลับมา